Skill สำคัญของการเป็นนักขายหน้าใหม่ครูว่าการสังเกตเป็นเรื่องสำคัญ มันจะมีเทคนิคหนึ่งที่ครูใช้ประจำเรียกว่า rapport อ่า rapport คือการทำให้เรากับลูกค้าเป็นพวกเดียวกัน
อืม อา
ธรรมชาติคนเราเราอยากซื้อของกับใครอ่ะคนที่แบบมันสื่อสารกับเรารู้เรื่องเนอะเข้าใจเราคุยกับเรารู้เรื่อง เราคงไม่อยากคุยกับคนที่แบบต่างจากเรามากๆอ่ะเคยเป็นไหมสมัยเด็ก ๆ ที่แบบ เวลาเราจะคบเพื่อนอ่ะ เราจะรู้ว่าอีนั่นคนดี แต่ไม่ใช่เพื่อนเรา
อืม
อีเนี่ยไม่ดีมากแต่อีเนี่ยเพื่อนกู
อืม <chuckles> เออ
<laughs> เคยเป็นไหมเออแบบว่ารู้ทั้งรู้นะมันเป็นคนดีแต่มันไม่เข้าอกเข้าใจเราอ่ะมันไม่ใช่ type มันไม่ใช่สไตล์เดียวกับเราอ่ะมันไม่รู้เรื่องอ่ะถูกไหมครับเพราะธรรมชาติวันนี้ถ้าคุณสังเกตเก่ง
อืม
คุณทำให้เรากับลูกค้าเป็นพวกเดียวกันได้ อันนี้คือด่านแรก ๆ ที่คุณควรฝึกเลย
เออพอครูซอเล่าเรื่องนี้มีเรื่องหนึ่งอยากเล่าให้ฟังพอดีเลยมีตอนนั้นเกดเป็นเซลล์เนาะแล้วเกดไปกับรุ่นน้องทีเนี้ย
อืม
พอไปถึงปุ๊บนั่งที่ร้านลูกค้านะคะลูกค้ามีบิลวางเต็มโต๊ะเลยแล้วเวลาน้องก็พยายามแบบเซลล์ใหม่เนาะมันก็พยายามจะ
<laughs>
chit chat คุยลูกค้าเราก็เราก็สอนไปแล้วเฮ้ยเองต้องสังเกตลูกค้านะเว้ยเองเวลาเองเข้าไปคุยเนี่ยเองต้องดูนะว่าลูกค้าทรงประมาณไหนเข้าไปถึงปุ๊บมันก็พยายาม
เออ
break ice นะ break the ice ลูกค้านะคะประโยคแรกที่ถามลูกค้าคือวันนี้ร้านดูเงียบนะครับเออขายไม่ดีเหรอครับ
อืม โอ
โอ้โห
้
ลูกค้าบอกว่าไม่เห็นบิลเจ๊เหรอลูกเจ๊วางบิลไว้เนี่ยรถมันออกไปส่งของหมดแล้ว
อันนี้ไม่ rapport แรปพังนะคะ
แล้วพังแล้ว
คือคือทำให้สถานการณ์ที่เขาก็อาจจะคิดถ้าได้ให้เดานะ อยากชวนคุยแหละ
อืม
อยากแบบให้สถานการณ์มันดีแต่อาจจะดึงนึกหัวข้อไม่ออก พอนึกหัวข้อไม่ออกเขาไม่ได้เรียนไงเขาเรียนวันนั้นนะโอ้ยป่านนี้เขาต้องขายดิบขายดีเจต้องรักเขาแหละเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทักในเรื่องที่เขาไม่ได้อยากฟังมันไม่ได้เป็นประโยชน์กับเขาไม่มีใครเขาอยากคุยกับเรา
อืม ใช่ไหม